สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ลิลลี่สารภาพมีแฟนตั้งแต่ป .6 คบกันไม่ถึงชั่วโมง เลิกกันกลัวแม่รู้หม่ำอาสาเป็นพิธีกรงานแต่งเจนนี่และยิว เรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่คอย support ซึ่งกันและกันมาเสมอ ส่วนตัวพี่สาวเองก็ได้มีผู้สืบสกุลมาแล้วด้วยสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมกับน้องสาวลิลลี่ ออกมาสัมภาษณ์ในรายการซุปเปอร์หม่ำพูดคุยเรื่องความรัก โดยหม่ำจ๊กมกเป็นพิธีกร ซึ่งถามถึงเรื่องแผนการแต่งงานหม่ำได้อาสาเป็นพิธีกรให้ในงานแต่งเลย ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช เจนนี่ตอบแซวๆว่าแต่งที่มาเลเซียทำเอาหม่ำชะงัก และบอกว่าค่าตัวไม่ได้ต้องจ่ายค่าเครื่องบินอีก ในขณะที่ความรักของลิลลี่น้องสาวเจนนี่เล่าให้ฟังว่า เพิ่งรู้ความลับของน้องสาว ว่าตนสำนึกผิดมีแฟนตั้งแต่ป .6 เขาคบกันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลิกกัน ถามว่าเลิกกันเพราะอะไรลิลลี่ตอบว่าเลิกกันเพราะเดี๋ยวแม่รู้จะโดนตีหม่ำถามว่ายิวบอกอะไรกับเจนนี่ไหมยิวบอกกับเจนนี่ว่าให้ฟังพี่หม่ำเยอะๆ แกพูดถูก ถูกใจและเดินไปไฮไฟว์กับหนุ่มยิว และบอกว่าผู้ชายเข้าใจกัน เจนนี่ถึงกับแซวว่าอย่าไปตามพี่หม่ำนะ เชียงรายอย่าไปหม่ำบอกเลิกแล้ว พลาดไปแล้วหม่ำสอนยิวอย่าไปพลาดนะ ไม่มีใครรักเราเหมือนคนที่เรารัก คนที่รักเราที่สุด เจนนี่บอกสุดยอดแล้ว เราเข้าบ้านเป็นคนหูหนวกเข้าไว้ เดี๋ยวมันพูดคนเดียว เดี๋ยวมันก็เหนื่อย ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ